สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะอยู่ที่ B Quick กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ฮอนมา อ่า เฮ็ดยางรถไหม ที่บอกไปคลิปแรกเนาะ ที่ว่ารถมันมีปัญหา เรื่องยางแล้วก็อ่าต้องได้มาเฮ็ด ระบบ ต่างๆ โอ้มีเพลงความเข้าไปไกลบ่ได้พี่น้องต้องยับออกต้องยับออกไปยืนท้ายไกลๆ นะครับ รถจอดอยู่ข้างใน เกิดปัญหากันเนื่องจากว่ายางมัน ไปแล้วใส่มา อ่า ระยะเวลากะ คือใจไล่เลย อาจจะเกือบเกือบปีอยู่หรอกครับนี่นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังไล่น้ำยาแอร์เนาะแล้วก็เปลี่ยน ซึ่งบ่ทันได้เคยเปลี่ยนจักเทื่อตั้งแต่ออกรถมา <laughs> โอ้ หนึ่งแสน แปดหมื่นกิโลเกือบสองแสนกิโลพี่น้องครับ นี่ เรียบร้อยรถฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เพิ่งเข้าเช็คนะครับ ได้คิวที่ยี่สิบเอ้ยได้คิวที่สิบกว่าสิบห้าเนาะ เอารถมาจอดได้ประมาณ เกือบเกือบสิสองชั่วโมงแล้วครับผม ก็เพิ่งสิเข้าเมื่อกี้นี่ครับเพิ่งสิเข้า มื้อนี้ก็เหลือสองอย่างเนาะหลังจากเมื่อวานนี้ เฮาได้มาเฮ็ด ได้มาเคลียร์ไปนะครับอยู่ที่ศูนย์ B Quick สาขา นี่โลตัสกาฬสินธุ์เนาะ พี่น้องเฮา เมื่อวานนี้ก็เบิดไป น่าจะ เจ็ดพัน กว่าเนาะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทั้งทั้งระบบนะครับผม แล้วก็ เจียจานเบรกหน้า คู่หน้าแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกคู่หน้าเนาะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด อ่า ผ้าผ้าเบรกข้างหลังนะครับ คู่หลังบ่มีปัญหามีปัญหาคู่หน้าแล้วตอนนี้ อ่ายางร่น ยางร่นแล้วก็ดอกยางบ่ซ้ำกัน คู่หน้าเป็นแห้งร่นร่นเลยแต่ว่าคู่หลังก็ ยังถือว่าบ่ทันได้ร่นคักแต่ฮอดเปลี่ยนออกเบิดเลยเพื่อความปลอดภัยเพราะหยังที่รถมันหนักพี่น้องรถมัน สองสาม ตันพุ่น เนาะมันบ่คือรถกระบะปกติ ถ้ารถจังซี่ บ่มีปัญหานี่ครับใส่ร่นปานใดก็บ่มีปัญหานี่ เนาะ ขี่จังซี่ เนี่ยบ่มีปัญหาแต่ว่ารถเฮามันรถใช้งาน เพื่อความปลอดภัย ถ้าแม่นบ่เปลี่ยนถ้าแม่นบ่ดูแลมันก็สิเฮ็ดให้เฮาอันตรายเนาะ ชีวิตเฮา เงิน สามสี่หมื่นซื้อบ่ได้ซื้อคืนบ่ได้ถ้ามันเสียไปแล้วคือเสียไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยต้องได้ซ่อมก็ต้องได้ดูแล maintenance ที่มันได้เสียหลายก็ญ้อนว่า <laughs> คันมาไล่ๆเบิ่งแล้วตกทุกๆหมื่นกิโลผมผมสิเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเทื่อหนึ่ง มันก็สิประมาณกันนี่แหละครับนี่ แต่ว่ารอบนี้มันมาฮอดรอบที่ต้องได้เปลี่ยนยางนำพร้อม มันก็เลยสิหนักแหน่แล้วผมก็ อ่า เช็กระบบแอร์ ระบบความเย็นไปในตัวพร้อมนะครับ มันก็เลยต้องหนักหนักแหน่ ก็ กระเป๋าเบาวิงเลย เบาแบบเบาแบบเบาวิง จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็เลย นี่ นี่ครับ พี่น้องเรา ถือว่า ดูแลกันไปเนาะ ดูแลกันไป เมื่อวานนี้มาตั้งแต่ น่าสิสิบโมง ส่ำส่ำกันนี่ละ ส่ำส่ำกันนี่ละครับ กะกลับเข้าบ้าน หกโมงแลง ออกจากนี่หกโมงแลง ถึงบ้านน่าจะเกือบเกือบ สองทุ่ม เพราะหยังคือช้าแท้ติ ถึงบ้านคือขับรถช้าแท้ ฝนตกบักอย่างแรงครับพี่น้อง บางบางหม้องก็ได้เปิดไฟผ่าหมากแล้วก็จอดเนาะ เพราะว่า อ่า ที่ปัดน้ำฝนมันปัดบ่ทันมันแรงคักเมื่อวานนี้ น่าจะมื้อนี้ ค่ำค่ำมาน่าสิมาอีกเบิ่งฟ้าเบิ่งเมฆนะครับผม เบิ่งเมฆ เมฆยังหนาเลย พู้นนะ นะครับ น่าสิมาอีกช่วงแลงๆคือเก่าเนาะ พู้นน่ะเบิ่งติล่ะพี่น้องครับ ก็ จักหน่อยคันว่าวางแผนกันไว้กับน้องปอมแปมแล้วก็ ผู้จัดการกานต์ชัยวิไลศิลป์เพิ่นว่าสิไป อู้ยรถคันนั้นคือ เลี้ยวออกมาใส่รถ คันน้อยคักแท้ แบบบ่เบรกเลย วางแผนกันไว้ว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่วงหนึ่งเนาะว่าสิไป on tour นำเพิ่น อยู่วงหนึ่ง ก็เลยว่าสิ ที่แรกว่าสิขับรถให้ยายไลเนาะ คิดไปคิดมาแล้วย้านเจ้าของไปลำบากเพิ่น ก็เลยสิไปเองซะดอก นะครับ ก็เลยสิเอารถไปเอง ห่าเทื่อได้ชวนน้องปอมแปมน้องเลไปนำกันเนาะครับเนาะ ก็นั่นล่ะก็เลยเป็นที่มาของการ maintenance ยก ชุดใหญ่เลย เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาว่าหั้นนี้เราแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นบางเทื่อเนาะ แล้วก็บ่ได้ดูแลอิหยังมันเลยทั้งเบิด เบิดเบิดปีเลยเนาะบ่ได้เฮ็ดอิหยังมันเลย รอบนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเอามัน ก็ต้อง มันก็ต้องเสียหลายเพราะมันเป็นรอบใหญ่เนาะ ก็เมื่อวานนี้แปดเจ็ดพันกว่า มื้อนี้ยางสองหมื่นสองบวก ค่าอันนี้ไปนะก็สิ เกือบเกือบสามหมื่นเนาะ รวมกับเมื่อวานก็สิ สามหมื่นกว่าสี่หมื่นประมาณนี้เนาะเบาหวิงบ่เป็นหยังครับพี่น้องหาเอาไหมใครกว่ามันบ่ปลอดภัยเนาะถ้าเทื่อยางหน้าแตกคือพลิกอย่างเดียวเลยครับเพราะว่ารถมันมีความสูงมันบ่แม่นรถต่ำต้มแล้วพอสิแบบตีไฟผ่าหมากเข้าข้างทางเปลี่ยนยางไปต่อบ่แม่นเนาะอันนี้ต้มแล้วคือพลิกบึบเลยถ้าพลิกอยู่เทิงทางด่วนเฮ็ดจั่งใดตกลงมาตาราง <laughs> โอ้ยบ่อยากสิคิดฮอดดีก็เลยคิดว่าโอ้ชีวิตเรามันซื้อคืนบ่ได้ครับมันได้เสียไปแล้วมันบ่ได้เมนเทนแนนซ์ได้คือจั่งรถเนาะชีวิตเรามันยังมีอีกอิหยังมากมายที่ต้องได้ดูแลต้องได้รับผิดชอบเนาะก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยเนาะที่แรกว่าสิมาค่อยเปลี่ยนทีละอันแนวผมบัดบ่สบายใจไปที่นี่ไทเรือนก็บ่สบายใจนำบ่แม่นบ่สบายใจแต่เจ้าของไทเรือนก็บ่สบายใจนำเห็นมันย่างมาเบิ่งแล้วมาเบิ่งยางมาเบิ่งหยังนำช่างแล้วป๊าดตั้งแต่กรองอากาศผมก็ตกใจว่าป๊าดผมปล่อยรถให้มันสภาพทรุดโทรมขนาดนี้ได้จั่งใดเพราะว่ามันบ่มีเวลาแหมครับพี่น้องครับมันบ่มีเวลาคันสิพอสิอันนี้แหน่มันก็บ่ได้มาเฮ็ดเนาะอีกอย่างหนึ่งศูนย์ที่เคยได้มาประจำนะเขาสิโทรนัดตลอดเลยคันฮอดใกล้ๆฮอดเลขเวลาหรือว่าเดือนมันน่ะเขาสิโทรนัดผมตลอดล่ะผมก็สิเช็คคิวมาบัดทีนี้ศูนย์เจ๊ง <laughs> ศูนย์อยู่กาฬสินธุ์มันมันศูนย์ฟอร์ดน่ะแหมมันเขาเจ้าเซาแล้วแหมแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็บ่ได้โทรมาอีกผมก็ลืมไปเลยแล้วแล้วก็ผมก็บ่ได้ใส่ใจกับอันนี้เลยเพราะว่าแต่เก่าเขาเจ้าสิเป็นคนโทรมาเช็คโทรมาบอกแต่อันนี้เขาเจ้าบ่ได้โทรมาแล้วผมก็เลยลืมไปเลยลืมเลยกลายเป็นบ่ใส่ใจไปเลยเลยปล่อยเลยตามเลยบัดทีนี้เอาไปมาจนมาฮอดพู้นน่ะสามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นกิโลพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกติเปลี่ยนทุกๆหนึ่งหมื่นกิโลเก้าพันกิโลหมื่นกิโลผมก็เปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนเทิงพวกเช็คระบบเบรกระบบเกียร์เกียร์อัตโนมัติเนาะมันเป็นเกียร์อัตโนมัตินำก็เปลี่ยนแล้วก็เช็คตลอดแต่บัดนี้ปีกายนี่มานั่นล่ะเริ่มจากปีกายนี่มาบางคนก็สิสงสัยว่าเอ้าศูนย์จังหวัดอื่นบ่มีติผมบ่สะดวกไปไหมครับผมบ่สะดวกไปอีหลีอันนี้ผมนี่เห็นบ่ที่จริงอะขนาดเช็คอยู่นี่มันยังได้มาสองรอบเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ผมผมก็เลยบ่สะดวกไปหม้องอื่นก็เลยเป็นที่มาของการนี่แหละครับได้มาเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วไปเอ้าคลิปนี้ก็มารายงานพี่น้องเนาะพามาอยู่เที่ยวกาฬสินธุ์บ้านฮอดดีเนาะพุ่นนะมืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วขี้ฟ้าก็ได้โอ้สิตกอีกซะเนาะมื้อแลงเอ้าจั่งใดพ้อกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์สุขุสุขคนครับสวัสดีครับผม